สวัสดีครับทุกคนนะครับร้านหัวฟูลอตเตอรี่นะครับผมวันนี้เรามา diy ทำอ่า แผงลอตเตอรี่นะครับแมนบอแมนบอออย นี่ เราซื้อแผ่นละกี่บาทออยอันนี้ แผ่นละยี่สิบบาทนะครับซื้อมาจากร้านยี่สิบนะครับแล้วก็มีแล็กซีนนะครับผม ทำแผงลอตเตอรี่ diy นะฮะนี่นะฮะโอ้คนละสีกันเลยนะครับ สาเหตุนะครับสาเหตุว่าทำไมเราต้อง อ่า ทำสองชั้น ด้วยกันนะครับเพราะว่ามันบางนะทุกคนนี่นะครับ บาง แล้วเวลาเราใส่อันนั้นมันจะจะเย็บไม่ติดนะครับทุกคนนี่นะครับ หรือว่าเราจะอ่าใส่อีกแบบหนึ่งคือเป็น เป็นแบบหนาอันอันนี้แบบหนาใช่ไหมออย นี่แบบนี้แบบหนา ไม่
แผ่นละหกสิบบาท
ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะฮะ
นี่แผ่นละหกสิบบาท
นี่แผ่นละหกสิบบาท
อันนี้แผ่นละยี่สิบบาท
นี่นะครับทุกคนนะครับ
นี่ยี่สิบบาท อันนั้นหกสิบบาท
อ่านะครับ แต่ว่าถ้าใครแนะแนะนำผมแนะนำซื้ออันนี้ดีกว่านะครับทุกคนแบบแผ่นใหญ่เนาะแล้วจะหาซื้อได้จากที่ไหนนะครับอ่าอันนี้ผมไปซื้ออยู่ที่สนามบินน้ำนะครับผมนะเยอะเลยนะครับผม เยอะเลยนี่คือสถานที่นะครับผม นี่นะครับผมฝากกดติดตามนะครับลอตเตอรี่หัวฟูหน่อยเด้อนะครับ